ไปคารวะพี่ใหญ่ก่อนลูก เจ้าของบ้าน สวัสดีครับ วันนี้เป็นวันแรกที่เอาลุงข้าวปุ้นเข้ามาในกรงใหญ่ครับ แดดร้อนมากเลยข้างนอกจนลิ้นออกเลยครับ ให้ลุงข้าวปุ้นเดิน ดูสำรวจก่อนครับ พาลุงข้าวปุ้นออกมานะคะเพราะอากาศร้อนมาก ครั้งแรกที่เจอน้องๆนะคะ เน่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 ไม่เอาลูกไม่เอายายไฝ ไม่ค่ะยายไฝอย่าขู่อย่าขู่ลุงลูกไม่เอาสงสารลุง ยายไฝ ยายไฝอย่าทำเป็นเก่งมา ยายไฝไปโน่น สงสารลุงลูกให้ลุงออกมาเดิน เขาร้อนมากเลยนะเขาร้อนจนแบบอ้าปากห้อยเลยนะคะ แม่กลัวน้องช็อก เลยเข้าในบ้าน ยายไฝลูกยายไฝยายไฝ ครั้งแรกที่เจอ น้องๆนะคะ ลุงข้าวปุ้น ปุ้นปุ้นร้อนเหรอลูก ยายไฝไม่มีอะไรลูกไม่มีอะไรให้ลุงอยู่ด้วยลูก ให้ลุงมาอาศัยอยู่ด้วยลูกลุงเขาแก่แล้ว นะลูกนะ เป็นเก่งของแม่นะคะ ไม่มีใครทำลูกไม่มีใครทำ ลุงเขาไม่ทำลูก ลุงเขาไม่ทำนะคะลุงเขาใจดีตอนนี้นะข้าวนึ่งกับสมชายเขาเป็นเพื่อนซีกันแล้วนะคะ นะ อยู่ในกรงข้างในด้วยกัน เขาเป็นเพื่อนซีกันกลางคืนแม่ก็เอานอนด้วยกันแล้วนะคะ กลางคืนแม่เอาสมชายกับข้าวนึ่งอยู่ด้วยกัน เดี๋ยวแม่จะพยายามให้3คนเนี่ยได้อยู่ด้วยกัน แหม ยายไฝอย่าเก่งเดี๋ยวนี้ยายไฝเขาเก่งกับทุกคนนะคะ เก่งกับทุกคนเลย ไม่ทำอะไรหรอกค่ะยายไฟแค่ขู่เฉยๆไม่มีอะไรเพราะลุงข้าวเม่าเขานิสัยดีไม่ใช่ลุงข้าวปุ้น พูดผิด ลุงข้าวปุ้นนิสัยดี ข้าวปุ้นเขาไม่ทำใคร ปุ้นนอนซะลูกปุ้นนอนนะครับพื้นเย็นนะลูกแม่ถูพื้นแล้วนะ พื้นเนี่ยแม่ถูแล้วลูกเย็นสบายเลยนอนนะลูกนอนนะ โอ้ยรำคาญน้องเหรอลูก รำคาญน้องเหรอลูก น้องขู่หนูเหรอลูก สำรวจหน่อย น้ำหนักขึ้นนะคะลุงข้าวปุ้น5 โลกว่า ไม่ต้องเดินตามเขาเขากลัวลุงข้าวปุ้นไปทำลูกมั้ง แม่มีน้ำอยู่นะคะถ้าเกิดอะไรขึ้นแม่จะเอาน้ำฉีดนะคะ เดี๋ยวคอยปกป้อง ยายไฝคอยปกป้อง เทาๆลูกไม่มีอะไรนะลูกนะ เทาๆ ไม่มีอะไรนะลูก ยายไฝเดี๋ยวยายไฝเก็บก่อน น่ายายไฝนั่งตรงนี้ก่อน <laughs> ตอนแรกว่าจะเอาเก็บเข้ากรงไว้ก่อนให้ตรงนี้แหละให้เขาคุ้นเคยกัน เพราะว่าข้าวปุ้นเขาไม่ทำใคร พวกนี้ยังไม่เคยเห็นไงก็เลยกลัวๆกันอยู่ เทาๆมาหาแม่ค่ะลูกเทาๆ เทาหาแม่ค่ะลูก ไม่มีอะไรนะคนเก่งไม่มีอะไรนะลูกนะ แม่ดูอยู่ สงสารลุงลูกสงสารลุง เทาๆก็เดินหนีเทาเขาเก่งไม่มีอะไร เห็นไหม <laughs> เอายายไฟไปใส่กรงไว้ละ <laughs> ให้ลุงเดินนิดนึงก่อน ว่าไงลูก หืมข้าวปุ้น ปุ้นเอ้ย ลุงปุ้น ลุงปุ้นครับ ให้ลุงปุ้นเดินเล่นก่อนนะครับ สำรวจก่อนครับผม ลุงปุ้นหุ่นกำลังสวยละ สมส่วนละ ลุงปุ้นไม่มีโรคภัยอะไรนะคะลุงปุ้นแข็งแรงดีนะ รักลุงปุ้นด้วยนะครับ FC ทุกท่านครับ รักและเมตตาลุงปุ้นด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากๆครับ ที่เอ็นดูครับผม ตอนนี้สำรวจ <laughs> กลิ่น ดมกลิ่น ดมกลิ่นใหญ่เลย สวยมากเลยตอนนี้ขนสวยมากๆเลย ลุงปุ้น โอ้โห พระเอกของเรา เดี๋ยวให้เจอกับลุงเม่า นะ เดี๋ยวให้เจอกันกับลุงเม่านะ ดูขนเขา ขนเขาสวยนะคะ ดูขนเขาสิ สวยมากๆเลย เพิ่งแม่ก็เพิ่งเห็นชัดๆนี่แหละ ขนสวยมากๆเลย ลายสวยด้วย สำรวจครบทุกคนยัง สำรวจครบยังลูก ป้ากวยหมดฤทธิ์เดชแล้วป้ากวยไม่ทำใครแล้ว หมดฤทธิ์แล้วป้ากวยอ่ะ ไปคารวะพี่ใหญ่ก่อนลูก เจ้าของบ้าน นี่ลูก พี่ปังปอนกับพี่ทาโร่กับน้องทาโร่ลูก ให้รู้จักกันไว้นะ รู้จักไว้นะลูก อันนี้พี่ปังปอน กับน้องทาโร่นะลูก รู้จักกันไว้ ในที่สุดลุงก็นอน <laughs> เขาอยู่ข้างนอกเขาร้อนมากๆ เขาลิ้นออกนะคะ แม่กลัวน้องช็อก ร้อนจริงๆ แม่ก็เลยต้องให้น้องมาอยู่กับพื้นบ้าง เนี่ยค่ะ ให้อยู่กับพื้นดินพื้นปูนเนี่ยค่ะ แม่ขังสมชายกับข้าวนึ่งไว้ใน ชั้นล่างของกรง ก็เป็นพื้นปูนเหมือนกัน ก็ไม่ร้อน ไม่งั้นเดี๋ยวน้องช็อกเอาค่ะ อันตราย ต้องให้เขามาคุ้นเคยกับเพื่อนๆในนี้ ก็ไม่มีอะไรแล้วค่ะ ทุกอย่างสงบละ สบายใจแล้วนะ แต่ก็ยังมีหวาดระแวงนิดนึงนะคะ เพราะเขายังไม่เคยรู้จักใครในนี้เนาะ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่ะ ถ้าเราไม่เอาเขามาให้รู้จักกัน เขาก็จะไม่ได้สนิทกัน เราต้องให้รู้จักกัน แล้วเราก็คอยระวังด้วย นะคะ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะ